น่ากลัวน่ากลัว
น่ากลัวแคสเปอร์ผีอะไรวะไอ้นึกไม่ออกเดี๋ยวนะอยู่ในการ์ตูนเนี่ยการ์ตูนไทยหรือการ์ตูนต่างประเทศ
ต่างประเทศ
การ์ตูนต่างประเทศกูสมองแค่นี้ไปถึงต่างประเทศ
สามพยางค์ใช่ไหม
ใช่
สามพยางค์
มีไก่แล้วมีอะไร
มีไก่มีเป็ดมีไข่
มีไข่
นกไข่น้ำ
ม้าหรือเปล่า
มีคำว่าม้า
คำว่าม้า
ม้าขาว
ไม่ใช่ ไม่ใช่
จิงโจ้เปล่า
ไม่ใช่
อะไรวะ
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชนซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้เด็กๆน้องๆหนูๆควรเชื่อฟังคำสั่งสอนของผู้ใหญ่และผู้ปกครองนะจ๊ะ
ปึ๊บ มันคือคำว่า
เดี๋ยว
กินได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
กินไม่ได้ถ้างั้นไม่ใช่สัตว์ใช้ไฟฟ้าไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช้ไฟฟ้าด้วยเป็นสิ่งก่อสร้างไหม
ไม่ใช่
ใช่
เป็นหนึ่งในการ์ตูนไหม
ก็มี
มีอยู่ในการ์ตูนด้วยเหรอ
มี
อยู่ในนิยายไหม
ฮะ
อยู่ในนิยายไหม
การ์ตูนและหนัง
มีนักการ์ตูนและหนัง
มีทั้งการ์ตูนและหนัง
นิยายด้วย
เป็นคนไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่คน
เป็นสัตว์ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ตัวการ์ตูน
ในการ์ตูนและในหนังใหญ่มี
เป็นคนไหมมันก็เป็นคนบ้างบางครั้ง
เป็นคนบ้างบางครั้ง
ใช่
บางทีมันก็ไม่ใช่คนใช่ไหม
ใช่
อะไรวะ เป็นคนบ้างบางครั้งมันจะไม่ใช่คนได้ไงวะไม่ใช่ของกินเป็นอยู่ในการ์ตูนไม่ใช่สิ่งก่อสร้างมันเหาะได้ไหม
ได้
ได้ได้
เหาะได้ เหาะได้ อยู่บนอากาศใช่ไหม
อวกาศก็ได้เดินก็ได้
เดินก็ได้เดินก็ได้
มันเป็นเหมือนพรมใช่ไหม
ไม่ใช่
เป็นเมฆใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
บอกว่าอยู่ในหนัง
มีล้อไหม
ไม่มีหรอ
ไม่มีล้อ
เฮ้ยอยู่ในหนังไม่มีล้อ
หนังกับการ์ตูนเนี่ยเขาชอบทำบ่อย
ใช่
หนังใหญ่เขาชอบทำ
ทำยังไงมันทำท่ายังไงวะ
น่ากลัวน่ากลัว
น่ากลัวแคสเปอร์ผีอะไรวะไอ้นึกไม่ออกเดี๋ยวนะ อยู่ในหนังอยู่ในการ์ตูน ใครว่ามันง่ายวะเกมเนี้ย คำแรกก็จะไปไม่รอดแล้วเดี๋ยวนะ มันมีกี่สีมีสีเยอะไหม
ทีเดียว
ไม่เยอะ
ไม่
ออกมันมน
รูปร่างได้หลายสี
รูปร่างหลายๆสีกรอบเพชรเจ็ดสีเหรอวะไม่ใช่อยู่ในหนังอยู่ในการ์ตูนเนี่ยการ์ตูนไทยหรือการ์ตูนต่างประเทศ
ต่างประเทศ
การ์ตูนต่างประเทศกูสมองแค่นี้ไปถึงต่างประเทศ แม่งไปถึงต่างประเทศแล้วเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นหรือการ์ตูนยุโรป
ยุโรป
การ์ตูนยุโรปด้วยไปถ้าไกลเอเชียกูยังไม่รู้เลย ถ้าเกินโดเรมอนโงกุลกูไม่รู้แล้วตอนเนี้ย อยู่ในวันพีซไหม
ไม่มี
มี
ทั้งหนังและการ์ตูน
ส่วนมากหนังฝรั่งเขาจะชอบ
หนังฝรั่งเขาชอบ
ชอบทำ
หนังฝรั่งเขาชอบ
ง่าย
มันไม่น่าใช่ผีด่ะ
บินได้
แล้วมันบินได้ค้างคาว
คล้ายคล้าย
แดกคูล่า อะไรวะมันไม่ใช่สัตว์อ่ะ
อันเมื่อกี้
มันไม่มีชีวิตใช่ไหม
มี
มีชีวิตด้วยเหรอ
ได้
กินได้ไหม
เราหมายถึงว่าเรากินได้ใช่ไหม
เออเรากินได้ไหม
เรากินไม่ได้แต่ไอ้บนหัวกินเราได้
เป็นสัตว์แน่เลยว่ะไม่ใช่สัตว์เนี่ย มังกรหรือเปล่าวะ
ไม่ใช่พี่เขาพูดอะไรแบล็คคูล่าเหรอ
แดกคูล่า
คล้ายๆคล้าย
แวมไพร์ แวมไพร์เหรอ โอ้โห ยากชิบ กูจะไม่รู้ไหม
เฮ้ยแดกคูล่าไหม
โอ้ยกูแวมไพร์ไปเฮ้ยใครตาใครจะมาลองนี่ยากชิบเอ้าเจอคำกูมั่งอะอ๋อ นั่นแหละปั๊บปึ๊บชึบ
มันมีชีวิตไหม
มีชีวิต
มีชีวิต
เฮ้ยเอามือขวาจับเอามือขวาจับมันจะได้ไม่บังกล้อง
มันจะ โอเค
มีชีวิต
มีชีวิตเป็นคนไหม
ไม่ใช่
ใช่กินได้
เฮ้ยอย่าเพิ่งบอกมันดิมันถามก่อน
มีชีวิตไม่ใช่คน
ไม่ใช่คน
ไม่ใช่คน
แม่งเล่นแวมไพร์กูไปเมื่อกี้ ออกเอเชียไปกูยังงงเลย
เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งใช่ไหม
เป็นสัตว์
เป็นสัตว์เป็นสัตว์
สัตว์มีเยอะเท่าไหร่
เป็นสัตว์เป็นสัตว์น้ำสัตว์บกหรือ
ทั้งบกทั้งน้ำ
ทะเลทั้งบกทั้งน้ำครึ่งบกครึ่งน้ำ
เออ ใช่
ไม่รู้ว่าแต่ชื่อมันก็เขียนอย่างนั้นนะ
ครึ่งบกครึ่งน้ำเป็นสัตว์กินเนื้อหรือกินพืช
กินพืช
กินพืชโอ้โห
เดี๋ยวดิมันก็มากินอย่างอื่นนะมันกินหลายอย่างเอามันกินหลายอย่างอ่ะ
กินหลายอย่างด้วย
กินหลายอย่าง
ได้ทั้งบกได้ทั้งพืชได้ทั้งเนื้อได้ทั้งพืช
ใช่
น่าจะประมาณนั้นแหละ
กินได้อันเนี้ย
ไม่เคยไปตามติดชีวิตมัน
ครึ่งบกครึ่งน้ำมีสี่ขาใช่ไหม
ไม่
ไม่ใช่สี่ขา
สองขา
เฮ้ยอย่าไปบอกมันดิ
เฮ้ย
มันถามมา
มีสองขาครึ่งบกครึ่งน้ำมีสองขาไม่ใช่คนเป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง
ไม่รู้มันครึ่งบกครึ่งน้ำหรือเปล่านะแต่ชื่อมันน่ะมันอยู่ได้ทั้งบกและทั้งน้ำเลยนะ
เอา
เออ
เอาเหรอ
แต่จริงๆมันไม่ได้อยู่ถ้าตามพื้นเพมันไม่น่าจะอยู่ในน้ำหรอก
เป็นการ์ตูนไหม
ไม่แต่ใน
ไม่
ไม่
การ์ตูนมีอยู่นะ
อันไหนการ์ตูนมีบ้าง
ในการ์ตูนมีบ้าง
มีการ์ตูนบ้าง
โอ้โห ตัดช้อยออกเรียบร้อยเยอะ
โอ้โหนี่ขนาดตายเลย สองขา อยู่ชอบทำร้ายคนไหม
ไม่
ถ้าไม่ไปกวนมัน
อ๋อถ้าไม่ไปกวนมันไม่ใช่ไม่ทำร้ายอ๋อเหลือไป
ไม่ใช่ไปดีดหัวมันนี่มันกัดเอานะ
มีสองพยางค์
แล้วไปนั่งสูงที่
มีสองพยางค์ใช่ไหม
ไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่สองพยางค์ด้วยห้ามยุ่งด้วย มีสามพยางค์ใช่ไหม
ใช่
สามพยางค์โอ้โห ไม่ได้อยู่ในหัวเลยมีสามพยางค์
เคยเห็นหรือเปล่าล่ะ
ใครคิดข้อนี้มาของกูนี่หว่า
กินได้ทั้งพืชกินได้ทั้งกินเนื้อ
แล้วแต่ว่ามันจะกินอะไรอ่ะแล้วเราก็กินมันได้ด้วย
อยู่ในน้ำจืดหรือน้ำเค็ม
มันไม่ได้อยู่ในน้ำนะจริงๆอ่ะ
น้ำจืด
เอ้า
มันไปได้ทั่วเลย
อยู่ทั้งน้ำทั้งบก อยู่
แต่ยกเว้นอากาศ
ต้นไม้ก็อยู่ได้ ฮะ
ยกเว้นอากาศไม่ได้อยู่ในบนอากาศ
ไม่
แต่มันไม่ได้อยู่บนอากาศตลอดอ่ะ
บิน บินไม่ได้
บิน
ได้
บินได้อีก
ได้
<laughs> ตัวอะไรวะเนี่ย
ดีแม่งไม่ลงทางแล้วตัว
บินได้
อ่า
เรากินได้
อ่า
มันอยู่น้ำอยู่บนต้นไม้ได้
โอ้โห
เฮ้ยอย่าไปบอกมันเยอะขนาดนั้น มันก็คิดว่าเป็นงูหรอก
อื้อหือเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งสามพยางค์อยู่ได้ทั้งหมดเลย
ใช่
มันยิ่งกว่า
ตัวนี้แม่งโคตรเทพอ่ะ นี่แม่ง rare item เลยตัวเนี้ย
เรากินได้ไหม
กินได้
ได้ผมบอกว่ากินได้
เรากินได้
เรากินได้
อย่างกับปิ้งหวีดกินเลยอ่ะ
อร่อยด้วย
เรากินได้
เออ ใกล้ๆตัวเราอร่อยด้วย
เฮ้ยอย่าไปใบ้เยอะมันก็ใบ้เยอะมันก็ติดใบ้เยอะอย่างเงี้ยมันยิ่งเขวอยู่ดิ
ใกล้แล้ว
เป็นสัตว์กลางวันหรือกลางคืน
เอาแล้ว
ก็มันเป็นสัตว์ทั้งกลางวันกลางคืนนั่นแหละ
โอ้โห
เพราะมันไม่มีเวลาไหนที่มันไม่ใช่สัตว์หรอกมันเป็นสัตว์ตลอด
มันล่าเหยื่อกลางวันหรือกลางคืน
กลางวัน
กลางวัน
กลางวันออกหากินกลางวัน
หากินกลางวันโอเค
มึงตัดไปได้เลยไอ้แวมไพร์มึงอะ ข้อแรกเล่นกูซะยากเลย
อ่ะมันบินได้ไหม
บินได้
ได้
แม่งอยู่ในบกอยู่ในอากาศอยู่ในน้ำไอ้เกิดบินได้อีก
แต่ไม่ได้อยู่ในการ์ตูน
อยู่
อยู่ในการ์ตูนมีบ้าง
อยู่มีบ้าง
มีบ้างในการ์ตูน
สารคดีก็มี
สารคดีก็มี
อะไรที่มันบินได้บ้างอะ
เออสารคดีเนี่ยมีเยอะเลยเนี่ย
มีเยอะ
มีเยอะเลย
เออ
สามพยางค์
เออ
โอ้โหแต่มันความสามารถมันเยอะมากเลยนะ
มึงต้องเกริ่นมาต้องพูดมาก่อนเผื่อจะโดนบ้างทั้งตัวหนึ่ง
มันมีปีกไหม
มี
นี่
มีปีก
เออใกล้แล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
อีกหน่อยแม่งจับเสือแดกได้ไหม จับเสือแดกได้ไหม
สายตามันดีไหม
บางทีมันก็มองไม่เห็นนะแต่สายตามันดีแหละดีอะดี
สายตาดีกินอาหารใต้น้ำได้
ดีแหละ แต่เพราะว่าไม่เคยเห็นมันใส่แว่นนะ
ไม่เคยใส่แว่นแต่เป็นสัตว์ล่าเหยื่อตอนกลางวัน
เออ กินอาหารใต้น้ำได้
กินอาหารใต้น้ำได้
มันลงไปทำอะไรวะ
เอาหัวมุดลง
เฮ้ยอย่าไปพูดมันดิ
เอ้ยหรือว่าไม่เคยรู้จักชื่อวะ <laughs> ประเด็นอยู่ตรงนี้แหละอาจจะไม่รู้จักชื่อเลยนะ
โอ้ยตายแล้ว ว่าเกมนี้แม่งชั่วโมงกว่าเนี่ย
คอมันยาวไหม
อ่ะประมาณหนึ่งประมาณหนึ่ง
พอประมาณ
พอประมาณ
พอประมาณปากยาวไหมเหมือนนกไหม
อ่ะพอประมาณพอประมาณ
เออ
พอประมาณ
ก็แต่คอไม่ยาวเหมือนห่านนะ
พอ อ๋อไม่ยาวขนาดนั้น
เมื่อกี้มันพูดว่านกไปแล้วทีหนึ่งแล้วนะ
เออนกไง
มีคำว่านกอะไรนะ
ถูกแล้วนกคำแรก
สายตาก็ดีพอประมาณ
มันไม่ใส่แว่นอ่ะ
<laughs>
ในธรรมชาติอ่ะจะออกเยอะ
ว่าคำนี้มันยากไป
งั้นอยู่ในหมวดนกละ
นี่ไม่ต้องหาแล้วว่าเป็นนกอะไร
คนไทยเห็นบ่อยไหม
โอ้เยอะแยะ
โอ้ประเทศไทยเราเยอะ
เยอะเยอะ
มีส่วนใหญ่อยู่ในโซนไหนยุโรปเอเชียหรือว่ายังไง
โอ้อยู่ในประเทศไทยนี่แหละบ้านเรานี่
โอ้ยบ้านเราบ้านเรา
บ้านเราเลย
แหละ
ต่างจังหวัดก็มี
คนไทยเราชอบกินไหม
กิน
กินกับหมูแล้ว
จับได้ก็กินอ่ะโอ้ยอร่อยเลยผัดเผ็ดได้เลย
ชอบเลย นกพิราบเปล่า
ไม่ใช่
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 เป็นนกพิราบอะไรอยู่ในน้ำมา
โอ้
นกอันนี้มันก็ไม่ได้อยู่ในน้ำหรอกแต่มันลงไปได้
เออไม่บอกอยู่ในน้ำก็คิดไปทั่วเลย เออมันคิดอยู่
มันไม่ได้อยู่ในน้ำแต่มันลงไปได้
ลงไปหาเหยื่ออย่างนี้เออ
เอาใกล้แล้วใกล้แล้ว
นึกว่าอยู่ในน้ำเลย
ไม่รู้ว่าตอนนี้ผู้ชมเขาจะลุ้นมึงหรือลุ้นพวกเราเนี่ยไอคนให้คำตอบเนี่ย
นกอีกาใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
โอ้อีกาเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อเขาเรียกว่านกอีกาเหรอไม่ใช่
ตัวสีมันเยอะไหม
สีเดียว
สีเดียวสีเดียวเลย
สีเดียวมั้ง
สีเดียวเลย
ปีกมันสีเดียวอ่ะขนสีเดียวอ่ะบางทีก็อาจจะมีผสม
สีมัน
แล้วก็มีสีขาวบ้าง
บ้างถ้ามันลงถ้ามัน อาจจะลุยโคลนบ้าง
เออ
ลุยโคลนบ้างส่วนสีหลักของมันคือสีอะไร
สีขาว
สีขาว
ขาวปะวะ
สีดำ
อ้าวขาวหรือดำวะเนี่ย
ขาวผสมกันไงแต่ปีกแต่ละข้างมันก็นกไงก็เป็นนกแหละก็ถูกแล้วคำแรกก็เลยบอกว่าปีกแต่ละข้างมันจะมีสีขาวสีดำปะปนกันอยู่แต่ละตัวน่ะ
มีปีกมีสีขาวดำ
แม่งลำบากแต่อยู่ในน้ำแล้ว
เอออยู่ในน้ำเนี่ยคิดไปทั่วเลย
ตอนแรก
มันก็ตัดถอยได้นานแล้ว
เดี๋ยวมึงเห็นเฉลยเดี๋ยวมึงเห็นเฉลยมึงจะร้องอ๋อ
สีมีแค่สองสี
เคยกินไหมอ๋อน่าจะเคยกินนะ
นกไม่
เอาคำใบ้เพิ่มไหม
ค่อยกิน ขอตัวช่วย
ขอตัวช่วย
เอาแค่คำสุดท้ายเอาคำสุดท้ายอ่ะ
เอาเดี๋ยวนะไม่เอาตัวกลางตัวกลางมันเป็นเลข
ตัวกลางเป็นเลข
คล้ายๆคำว่าเลขอ่ะ
เฮ้ยอันนี้ไปกันใหญ่
คล้ายๆเลขยากไหม
ไปกันใหญ่อีก
ยากยากยากเอาคำสุดท้ายเลย
เอาคำสุดท้ายใช่ไหม
เออแม่เอาตัวสุดท้าย
ง่าย
เอาตัวสุดท้าย
เออ
ตัวสุดท้ายเลยนะตรงข้ามกับอากาศ มันมีกี่อันที่อยู่ตรงข้ามกับอากาศ
ตรงข้ามกับอากาศ
มีอะไรบ้าง
ฝุ่น
โอ้ยเหี้ย ตรงข้ามลงมาเนี่ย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 
พื้น พื้น
ไม่ใช่พื้นมันมีอีกอันนึง
ดิน
ไม่ใช่
ที่เรากินทุกวัน
ตรงข้ามกับอากาศที่เรากินทุกวันเดี๋ยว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 
ไอ้เหี้ยนี่ก็เลื่อยเปื่อยดิ
ตรงข้ามกับอากาศที่เรากินทุกวันไม่ใช่
มันมีพื้นมีดินอะไรที่มีพื้นที่เยอะที่สุดในโลกอ่ะ
อ๋อ
น้ำ
เออก็เรากินทุกวันไม่ใช่
อ๋อ
ตรงข้ามกับอากาศไงอ่ะ
อ๋อสระอา
เออ
นกกับน้ำตรงกลางอะไร
นกน้ำ
อย่าบอกนะนกแดกน้ำเดี๋ยวตกให้คว่ำเลย
มันเป็นแต่มันเป็นสายพันธุ์
มันเป็นสายพันธุ์มันเป็นชื่อเรียกเลย
อ่า
เออเรียกเต็มเลย
แหละ
ข้างหลังคือน้ำ
ใช่
อันนี้ก็ช่วยเขาหน่อยดิไม่ต้องไปจับขากล้องอ่ะ
อะไรวะไม่รู้จักเลยนะสายพันธุ์เนี่ย
โอ้ รู้จักได้ไง
โอ้โหตายแล้วขโมยสังโค
เคยดูไอ้
ตัวมันดำนะดำเลย
เคยดูไอ้ในทีวีเปล่า
ไม่บางทีมันก็ไม่ดำนะบางมันก็ขาวนะเว้ยบางตัวก็ดำ
บางตัว ก็บอกแล้วว่ามีสีดำสีขาวปะปนกันไป
นกกับน้ำ
เออ
นก แดกน้ำ
ไม่ใช่ไม่ใช่
นกรักน้ำ
มันอยู่ในปากใช่ป่ะหรือว่าไม่รู้จัก
ไม่รู้ไม่รู้สายพันธุ์เลย
ชื่อมันอะตัวมันอะคือนกแต่ชื่อแม่งเสือกไม่ใช่นก
อ๋อ
เออ
โอ้โหรู้สายพันธุ์น้อยซะด้วย
พี่ตั้มชอบกินอะ
<laughs> ไม่ทำกินไปทั่วเลยคนเนี้ย
ไม่ใช่
แดกไปทั่ว
มันกินได้หมดโหถ้าเป็นนี่ถูกแล้วตอนนี้ถ้าบอกใบขนาดนกกับน้ำเนี่ย
มันไปนะไอ้แบบคนไม่รู้เลยไม่รู้เลยนะนกสวนน้ำ
ใช่
ไม่ใช่
ใช่
แม่ในสวนขยะมาเปล่าวะ เหมือนมีไก่แล้วมีอะไร
มีไก่มีเป็ดมีไข่
อืมมีไข่
เออ
นกไข่น้ำ
แม่งยังข้ามอีกไง มัน
ใกล้ใกล้ละ
ข้ามไปได้ยังไง
ใช่แล้ว
มีไก่แล้วมีอะไรนะ
ไข่
เออไข่
เออแล้วอะไรอีก
คล้ายๆไก่มันจะ
เอามาทอด
เดี๋ยวนะมีไก่แล้วอะไรคล้ายๆคล้ายๆไก่อะ
ไข่ไก่
ที่เลี้ยงคนชอบเลี้ยงอะ
ไก่
มันมีไข่ไก่แล้วมีไข่
เป็ด
เออ
นกเป็ดน้ำ
โอ้ยกูจะหมดแรง
โอ้ ย
ดูดิว่าใช่ไหม
เออต้องเป็นน้ำ
ไม่รู้จริง
ไปตั้มของน้าอันนี้ไป
ง่ายไป
เอาไว้ตรงหน้าผากก็พอไว้ตรงหน้าผากก็พอ
โอ้โห โคตรง่าย
เอามือซ้ายลงมือซ้ายลงเอาถามมา
น้าไม่เอายากกว่านี้บ้าง
คิดได้แค่นี้เหรอ
กินได้ไหม
ไม่ได้
เราไม่กินอ่ะ
เออแต่เราไม่กิน
เราไม่กินอ่ะมนุษย์ไม่กินอ่ะ
เป็นสัตว์ใช่ไหม
ใช่
ใช่
แสดงหนังวะ
บางทีมันก็อยู่ในหนังนะ
มีอยู่ในหนังบ้าง
หนังไทยหนังฝรั่ง
โอ้แม่งไปทั่ว
หมดเลย มีทุกประเทศอ่ะ
หนังการ์ตูนก็มี
แล้วแต่มันจะไป
เออมีหมดเลย
กูจะหลอกให้เขวเลยคอยดู
ตัวเนี้ย
<laughs> ทำง่ายเกิน มา
เป็น
คนกินไม่ได้ใช่ไหม
ถามว่าถ้าเดี๋ยวได้อย่างนี้คนกินได้แต่คนไม่นิยมกิน
อันนี้
อ่าใช่
อ๋ออันนี้กินคนไหม
ไม่
ไม่กินนะ
ไม่กินถามมาเรื่อย
มีกี่ขา
มีสี่ขานะหักแบ่งกันพอดีเลย
สี่มีสี่
คนกินได้แต่ไม่นิยมกินช้าง
สี่สี่
ไม่ใช่
สี่ขา
มันถามแค่นิดเดียวมันจะตอบแล้วอ่ะ
ถามมาเรื่อยๆดิ
ไม่ตอบถูกแม่งก็เก่งนั่นน่ะนะ ถามอีก
สี่ขาคนกินได้แต่ไม่นิยมกิน
อ่า
อะไรวะ
ถามให้มันแคบๆลงอ่ะ
มีอะไรบ้าง
ประเทศไทยไม่ค่อยมีหรอก
ประเทศไทยไม่มี
มี
มี
ไม่ค่อยมีมันน้อย
แต่มันไม่ค่อยมี
มีน้อย
มันน้อยคนไม่เลี้ยงอ่ะคนไม่เลี้ยงอ่ะ
นิยมอะไร คนนี้
คนนิยมเลี้ยงไหมไม่เลี้ยง
ไม่
ไม่เลี้ยง
ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงอย่างนั้น
มันไม่ใช่สัตว์เลี้ยงเลย
ดูร้ายไหม
ไม่ดุ
ดุเอ้ยดูนะบางทีมันดุนะ
มัน เออบางทีดุเป็นบางที
มันเล่นตายเลยนะ
มีเขาไหม
ไม่มีนะ
ไม่มีไม่มี
มีสี่ขา
เออแต่
ต่างประเทศเขากินกันหรือเปล่า
เขาก็เหมือนเราแหละไม่เขาไม่นิยมกิน
ไม่เหมือนเราเหมือนเราเลย ทั้งโลกเหมือนเราเลยตัวเนี้ย
ม้าหรือเปล่า
มีคำว่าม้า
มีคำว่าม้า
ม้ามี
สี่ขาม้าช้างคนไม่กิน
มันได้คำว่าม้าไปแล้วมันจะคิดอะไรเยอะป่ะ
ไม่มีคำว่าม้าแล้วจะทำอะไรไหมให้มันแคบ
ม้าขาว
ไม่ใช่ ไม่ใช่
แม่งตอบยังไงให้ผิดวะ
ไม่ใช่
มันมีม้ากี่ชนิดวะม้าขาวม้าลายม้าดำม้าเหลือง
แม่งเจอกลัวม้านินมังกร โคตรยากเลย
ม้าขาวม้าดำม้าลาย
ทุก
เฮ้ย
มาไม่ออกคนง่าย
ก็มันมีม้าขาวม้าดำม้าแดงไง
ไปเลยไปเลยคุณทองสุกไปเลยไปนั่งเลย
ม้าลาย
โอ้โหคิดคำง่ายจับ
สี่ขานี่มันคิดง่ายนะเพราะว่ามีช้างแล้วคนไม่กินเลย
อย่าเพิ่งเปิดนะอย่าเพิ่งเปิดนะอย่าเพิ่งมอง
ถ้าวัวควายนี่ก็ตัดออกไง อันนี้ตอบไม่ได้เนี่ย
โอ้
ยากนะ
ตอบไม่ได้เลย
อ้าวยกขึ้นยกขึ้น
กลับหัวเปล่าวะ
ไม่ครับไม่ครับเอาติดหัวเลยติดหัวเลยติดติด
แล้วแปะดิ
เออ
เขียนไม่ถูกหรอกแต่มันอ่านได้อยู่ยากนะเนี่ย
ยาก
อ่ะถามมา
ว่านะอย่างเงี้ยสำหรับมันสมองของน้านะ
เป็นสัตว์ไหมเป็นสัตว์ไหม
ฮะ
มันเป็นสัตว์
มัน มัน
มันเป็นสัตว์
เป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง
เป็นสัตว์จริง
เอาแปะหน้าผากดิ
มีสองขาไหม
บางทีมันก็สองขานะ
เออบางทีก็สองขาบางทีก็ใช้
สี่ขา
สี่ขา
แล้วตรงๆ
มีสองขา
ไม่มันบางทีมันใช้สองขาบางทีมันก็ใช้สี่ขาเดินแล้วแต่
ใช่ใช่
ลิง
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่รู้ได้ไงวะเนี่ยตอบบอกแค่นี้รู้แล้วเหรอ
แต่ว่าลิงมันก็ใกล้ๆเคียงอยู่ที่เขาเสนอชอยมา
เออใช่
ชะมดหรือเปล่า
ไม่ใช่
ใช่
เขาไม่คุมก่อนแล้วว่าเป็นอะไร
จิงโจ้เปล่า
ไม่ใช่
อะไรวะ
ถ้าไม่ถามไม่แคบลงตอบไม่ถูกหรอก
เออถ้าไม่ถามไม่แคบลงอ่ะกว้างมาก
มีสองขา
ขนาดคนบางทียังเดินสี่ขาเลย
มีสองขาสี่ขา
เอาง่ายๆมันมีสี่ขาเออ
เออแต่รวมๆมาคือมีสี่ขา
เออ
หัวมันหดได้ไหม
คนได้
คนได้
ได้
เต่า
มีคำว่าเต่า
เออ
เต่า มันหดได้
แกไปเวรนั้นได้ไงวะ
สี่ขาเลย
สี่ขาเต่า
หัวหดได้เต่าแล้วไงต่อ
เออได้แกถามถูก
เต่าอะไรวะ
สายพันธุ์เยอะซะด้วย
หลายพันเลยเต่าใหญ่ไหม
ใหญ่
ใหญ่เลยใช่ไหม
ใหญ่อะบางทีก็ใหญ่เท่าคนอะ
โอ้โหเต่าอะไรวะเนี่ย
พันปี
เออรู้อยู่ว่าเต่าตัวเนี้ยมันตัวใหญ่
เฮ้ยเต่านี้คือต่างประเทศเขาชอบ
ชอบเลี้ยง
เขาก็ไม่เลี้ยงนะมันเลี้ยงไม่ได้นะเว้ย
มันเป็นสัตว์
เพราะว่ามันหาเลี้ยงตัวเองได้
หาเลี้ยงตัวเองเหรอไม่ใช่นะไม่ใช่หาเลี้ยงตัวเอง
มันหาเลี้ยงตัวเองได้จริง
เอาหาเลี้ยง
ไปพูดกันแคบเลยคนเนี้ย
หาเลี้ยงตัวเองเหรอ
แกนึกไม่ออก ได้
ได้แต่เต่า
เต่าคำเดียวแหละ
เออแต่มันแคบแล้วเต่าน่ะแคบแล้ว
เต่าเผือกไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เต่าบ้าอะไรหาเลี้ยงตัวเองได้
เต่า
เฮ้ยเต่าเผือกก็มีนะ
นี่หาเลี้ยงตัวเองด้วย หาเลี้ยงตัวเอง
ชอบกินพิซซ่าด้วยเต่าเนี่ย
อ๋อเต่านินจา
ไม่น่าบอกเลย
มันเคยกินในหนังเนี่ย
โอ้
พิซซ่า คิดออกเลยนะเต่านินจาไปเลย
บอย
เอาใครได้คะแนนบ้างรอบนี้
ครับเต่านินจา
ฟุกเฉยๆหรอก
พิซซ่าปุ๊บอันนี้พูดจบแล้วเต่านินจาเลย แสดงว่าเคยดู
พบกัน EP หน้าบอกปิดรายการด้วย
พบกัน EP หน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ
เต่านินจาขึ้นเลย
พิซซ่าคำเดียว รู้เรื่องเลย
ครอบครัวตัวยุ่ง